โอเคครับกราบสวัสดีครับมันเจอผมนะพี่คิงนะวันนี้ก็จะมาอยู่
ชั่วโมงค่ะจากนั้นอาละวาด
ในเซิร์ฟยูนิคราฟนะในมินิเกมสกายวอลนะ โอเค เฮ้ยในมินิเกมเบสวอลนะโอ้โห วอลติดไปหน่อยโอเค เราจะเป็นสีแดงนะผมขอตัดคลิปตอนที่เริ่มนะ1-0โอเคครับผม
ในสังคมไทยเป็นความ
โอเค
ภายในครอบครัว
ได้อยู่ทุบ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่
อะไรสตีฟ
ดูศพของคุณแม่ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่โชคร้าย
โอ้ fuck
เป็นตอตะโกเลยนะคะ
โอ้มึนเลยว่ะ
สภาพศพ ผู้หญิงอายุ 45 ปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงนะคะก็เห็นว่าเสียชีวิตอยู่ที่ตำบลศรีสุขอำเภอ
เฮ้ย เฮ้ย อุ๊โอ้ไม่น่าต่อฟ้าบิดเลย
จากการตรวจในที่เกิดเหตุแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามีเลือดกองอยู่ที่หน้าห้อง
โอเค
ด้วยและรองเท้าแตะก็หลุดอยู่ด้วยนะคะ
โอ้ fuck
ถูกเผาอยู่ในห้องครัวนะคะมีตู้เย็นล้มอยู่หนึ่งตู้ค่ะ แรกระหว่างสอบสวนลูกชายก็มี
โอเคครับ สตีฟเร็ว
ค่ะ
สตีฟ
ค้นไปค้นมาสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ลงมือฆ่าแม่ตัวเองนะคะคือขอเงินแม่แล้วจะไปซื้อเหล้ามาดื่มแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่ไม่ให้
ไปไป
แต่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงินเขาโมโห
ครับผมไปแล้วครับ
จะทำยังไง
โอ้จังหวะนี้ครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วอย่าตามมาอย่าตามมา
ไปตีถูกหัวแม่แม่ล้มลงหน้าห้องครัวแล้วก็ตายเลยนะคะ
อุ๊
เขาก็ดึงตู้เย็นให้ล้ม
กูดเกม
เผาศพแม่ตัวเองค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
หาแฟนที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะพอกลับเข้าบ้าน
ไม่เปิด lucky block อีกแล้วเว้ย
ก็ยังเห็นศพแม่ที่ตัวเขาลงมือ
หัวเราะเลยครับผม
กับมือค่ะทำทีว่าร้องไห้วิ่งไปบอกเพื่อนบ้านว่าแม่ตายแล้วแม่ตายแล้วสอบถามเพื่อนบ้านไปบอกว่าจริงๆแล้วผู้ตายเนี่ยมีลูกสองคนมีลูกสาวอีกคนนึงเรียนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะส่วนลูกชายเนี่ยนะคะที่ก่อเหตุค่ะก็อาศัยอยู่กับแม่เพียงแค่2คนเท่านั้นอยู่กันแม่ลูกค่ะสามีเพิ่งจะเดินทางไปทำงานที่มาเลเซียได้2วันนะคะก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเขารู้นะเขาสะเทือนใจกันทั้งหมู่บ้านเลยเพราะส่วนใหญ่
ปุ๊บปุ๊บ ได้ อะไรเล่า
ญาติเป็นพี่เป็นน้องกันภายในหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะไฟเออ
ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนเกเรปกติ
ฮะ ยังไงยังไง
พ่อแม่อยู่แล้วแล้วก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำนะคะมีเรื่องเล่าจากเพื่อนของผู้ก่อเหตุว่าเขาคนนี้ค่ะ
โอเค
คนที่เป็นฆาตกร
โอ้จะหิว
ยังเสพยาบ้าด้วยนะคะเนี่ยแหละ
ใช่ด้วย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเอ็งอุดแล้วของเอ็งเนี่ย
ทำร้าย
อุดเป็นปะวะ
ค่ะ
สีอะไร
ค่ะ ทั้งทุบทั้งเผา
ผมอยู่สีอะไรวะสีแดงนะ
คุณผู้ชมพักผ่อนให้เพียงพอนะคะใครที่รู้ตัวว่าเอ๊ะแข็งแรงอยู่ฉันไม่ต้องนอนก็ได้อย่างรายเนี้ยอดหลับอดนอนมัวแต่ทำองครักษ์รถมากอีกแล้วสุดท้ายเป็นลมหมดสติถึงชีวิตเลยนะคะคนที่เสียใจสุดคือใครคุณแม่ค่ะ ไปถึงที่บ้านเลยนะคะแถว
โอเคโอเค
เจ้าหน้าที่กตัญญู
โดครับโด
ของมูลนิธิองครักษ์ของสมุทรสาคร เข้าไปตรวจสอบศพค่ะน้องอายุ เองอ่ะชื่อว่าน้องจิรภพสื่อสินทองนะคะ ร่างกายแข็งแรงดี
ลุงจะทุบหาเตี่ยครับเพื่อน
คุณแม่ทำใจไม่ได้ร้องไห้อยู่
ผมโดนอีกแล้วผมเกือบตาย
นะคะสาเหตุเขาบอกว่าน้องน่าจะเป็นลมในห้องน้ำแล้วนอนน้อย แล้วอาจจะหัวฟาดหรือว่าหมดสติหรือขาดอากาศ ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนชันสูตรหาสาเหตุการตายอยู่นะคะ เสียใจกับคุณแม่ด้วยค่ะ อายุ 22 ปีเองนะ ใช่ค่ะ
อะไรจะมาเหรอ
เดี๋ยวต่อเนื่องไปดูข่าวนี้หน่อยนะฮะผู้หญิง 40 ปีถูกแทง
ใช่จะมาเหรอ
เห็นว่าเธอถูกแทงเสร็จก็เดินออกมาจากบ้านล้างมาขอความช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยเดี๋ยวจะเรียบเรียงให้ท่านดูตำรวจที่นนทบุรีครับพร้อมกับกู้ภัยนะครับกู้ชีพของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แล้วก็ปอเต็กตึง เขาเข้าไปดูผู้หญิงคนนี้ถูกแทง
โอเคมันต่อล่วงนะครับ เราก็ต้องไปกลางเลย
ที่นนทบุรี
เชิงวันนี้ ไปแล้ว
ไปเจอผู้หญิงยังไม่รู้จักชื่อเธอนะครับ 40 ปี ถูกแทงเข้าที่ท้องแผลหนึ่ง แขนซ้ายเป็นแผลฉีกเหมือนโดนฟันมา ขอความช่วยเหลือจากคน
The fuck?
อยู่ณขณะนั้น
โอ้ยดาบไฟดาบไฟ โอ้ fuck ดาบไฟอ่ะโอ้สุ่มเลยดาบเหล็ก fuck โอเคเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็ช่วยเธอ
เอา เพื่อนมันเมาวะผมไอคนนี้
บอกว่า เดิน
โอ้
จากบ้านล้างผู้หญิงคนนี้ อยู่ในซอยอ่ะ แฟน
โอ้ยอย่าโอ้ กูว่าแล้วแม่งระเบิดไอ้
คือ
รอบถ่ายเราโดนตีนะผม
โรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะคือน้องๆ
แพ้แล้ว
เรียนกัน
วันนี้
เจ็บไม่ได้ป่วยแบบ
เอ้าจะมาบังทำไมเราสตีฟ
ค่ารักษาพยาบาลอีกแต่ละคนก็ไม่
สตีฟเมาเหรอ
แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ในพื้นที่สมุทรปราการเด็ก7 ขวบไปเก็บระเบิดได้นะครับลอยมาในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เอามาโยนเล่น ตามภาษาเด็กชาวบ้านไปเจอเขาก่อนครับที่หลังชุมชนคงกระพันชาตรีครับที่ซอยอมราหมู่ที่ 1ตำบลปากคลองบางปรากฏที่พระสมุทรเจดีย์นะครับ ที่เกิดเหตุลานจอดรถครับ ตรงชุมชนคงกระพันชาตรีเนื้อที่ประมาณไร่หนึ่ง นี่ EOD ไปถึงแล้ว ขอเอายางรถมาครอบเอาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ เพื่อที่กลัวมันจะตูมตามกันขึ้นมา คือระเบิดที่เจอเนี่ย มันเป็นระเบิดควันสีม่วงสภาพยังสมบูรณ์เจ้าหน้าที่บอกนะครับถ้าระเบิดออกมาเนี่ยมันอันตรายต่อชีวิตแน่นอนอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการแสดงโชว์ยุทธวิธี ฝึกอย่างเงี้ยในการฝึกเนี่ยเขาก็จะใช้ระเบิดประเภทนี้นะครับ นี่ฮะก็ไม่รู้ใครนะครับไปเล่นแล้วก็ ลอยน้ำมาในลักษณะแบบนี้คุณชนะผมงาม 49 ปีคนไปเจอเด็ก เห็นบอกเด็กผู้ชายประมาณ 7-8 ขวบ 4 คนคือเล่นกันอยู่นะว่ายน้ำเล่นกันอยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วทีนี้ คุณชนะไปเจอตอนที่เด็กเนี่ยกำลังโยนกระป๋องเล่นกัน โยนเล่นกันพอไปดูใกล้ๆแล้วเฮ้ยมันระเบิดด้วยมันมีระเบิดมาด้วยเนี่ยนะฮะ ก็เลยตกอกตกใจครับดีว่าไม่ตูมตามกันมาก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันทีเดี๋ยวฟังเสียงครับคนนี้เป็นห่วงเด็กนะฮะคุณชนะผลงามครับไปเจอเหตุการณ์ที่เด็กโยนระเบิดเล่นกันอยู่เลยนะ
ไปเจอยังไงอะไรยังไงบ้าง ไม่เด็กมัน ผมเห็นเด็กมันเล่นอยู่ตรงนี้ต้นไม้เนี่ย แล้วมันโยนเล่นกัน พอดีผมลอยอยู่แถวนี้ เห็นก็เลยเดินไปดูเฮ้ยมันระเบิด มีเด็กสองสามคนไม่ได้ใส่เสื้อ เด็กอายุเยอะมั้งพี่ น่าจะสัก7-8 ขวบได้ 7-8 ได้ถามเด็กไหมว่าเอามาจากไหนอะไรยังไง มันบอกเก็บมาจากสายน้ำ ว่าเห็นว่าลอยน้ำมา อยู่ริมแม่น้ำอ่ะเก็บขึ้นมาครับ
นี่ฮะก็เดี๋ยวต้องไปหาข่าวนะครับต้องลงไปหาข่าวว่าเป็นระเบิดลอยมาได้ยังไงอ่ะแล้วเป็นของใครจากที่ไหนอะไรยังไงดีฮะไม่ตูมตามกันขึ้นมานะเด็กไม่รู้เรื่องเล่นกันอยู่นะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะคะที่มีรถคันหนึ่งไปตกข้างทางอยู่ในท้องที่ของตราดแต่เรื่อง มันมากกว่านั้นค่ะแทนที่จะเจอแต่คนเจ็บแล้วก็ช่วยเหลือกันปรากฏว่าสิ่งที่เจออยู่ในรถคันนั้นเป็นปืนอาก้ารวมถึงอาวุธสงครามเพียบเต็มคันรถเลยนะคะและรถคันเกิดเหตุเป็นรถที่มีตรากงจักรด้วยนั่นก็คือรถของเจ้าหน้าที่รัฐและคนที่ขับรถเป็นคนเจ็บอยู่ในนั้นก็เป็นทหารอากาศด้วยนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบนิดนึงค่ะว่ามีการขนส่งอาวุธเหล่านี้ไปเพื่ออะไร คุณผู้ชมคะนี่เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะที่ทหาร พื้นที่5 3 จังหวัดตราดช่วยกันค้นอาวุธก่อนเลยค่ะหลังจากนำรถขึ้นไปพร้อมกล้องแล้วเป็นที่เกิดอุบัติเหตุคือถนนสุขุมวิทค่ะช่วงของทัวร์เขาบรรทัดบ้านคลองถน
โอเคครับ ยังนะเรายังไม่ตายนะ
เป็นกระบะ2 เท่า
โอเคครับ
ค่ะคือทางวินัยแล้วก็ทางอาญาด้วย แต่สามส่วนของทางจ่า
ขึ้นมาแล้วครับผมฟาดนะครับ 2ที
คุณคันลงไปนั้นยังไม่รู้เดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนว่าเอาอาวุธมาจากไหนและจะไปส่งให้ใคร
โอเคครับโอ้โห
จับตัวคนผิดมาได้เรื่องนี้มีปฏิหารอยู่นะคะ
โอเคโอเคได้อยู่ครับผม
ความคืบหน้าค่ะแต่แปลกเหมือนกันนะคะที่เขาไปเช็คประวัติแล้วเขาบอกว่าท่านนี้เป็นคนที่ทำงานดีรับผิดชอบงานดีแต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้
ไปแล้วผม
นะคะแต่เชื่อได้ว่าหลายคนพอเห็นอาวุธกองกันส่งว่าเอ๊ะ
โอเคครับผมตายนะ
แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผมจะมาถามเมื่อกี้ผมไปถามมาแล้วอ่ะ
กรุงเทพมหานครทั้งกองสลากโรงละครแห่งชาติ
โอ้
ก็
ผมไปถามมาแล้วผมก็บวมแล้วผมโดนเอามือตีอ่ะโอ้
ลงพื้นที่ไปดูกันนะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
เหมือนกันนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาคลี่คลายความสงสัย